สวัสดีครับ ผมนาย Sivanad BOONMA อนิสิต 6610552347 ครับ วันนี้จะนำเสนอรายวิชา 01001317 เกี่ยวกับผู้นำการแก้ปัญหาการเกษตร ความหมายของผู้นำทางการเกษตรนะครับ คือผู้นำทางการเกษตรคือ บุคคลหรือองค์กรที่มีบทบาทในการวางแผน คิดนโยบาย หรือพัฒนาแนวทางเพื่อแก้ปัญหาทางการเกษตรให้กับชาวนาหรือทางการเกษตร เช่น ปัญหาภัยแล้ง ราคาผลผลิตต่ำกว่าปกติ หรือการขาดแคลนทางด้านเทคโนโลยี เพราะแต่ละคนอาจจะไม่มีความรู้เบื้องต้น หรือความสามารถและความคิดที่ไปปรับปรุงใช้ในการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิผล บทบาทของผู้นำในการแก้ปัญหาทางด้านการเกษตรนะครับ คือต้องมีกำหนดนโยบายและทิศทาง เพื่อที่ว่าให้ผู้การเกษตร ไปตามแผนกลยุทธ์ เพื่อทำให้การพัฒนาอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพอย่างให้ได้มากที่สุด 2. ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ผลักดันให้เกษตรใช้โดรนหรืออุปกรณ์ในการทำการเกษตรแบบใหม่เพื่อที่จะสะดวกความอำนวยสะดวกสบายให้กับการทำการเกษตร 3. สร้างเครือข่ายและความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และเกษตรกร เพราะเกษตรกรบางคนอาจจะไม่มีงบ อาจจะให้ทางรัฐหรือเอกชนออกมาคิดรูปแบบหรือการเกษตรแบบใหม่เพื่อแต่ละพื้นที่ให้ดีมากขึ้น 4. พัฒนาการเกษตรให้เป็นผู้นำตนเองได้ ให้ความรู้ฝึกอบรม และสนับสนุนตลาด เพราะบางทีเราอาจจะยังขาดความรู้ และตลาดที่เป็นศูนย์กลางของผู้ทำการเกษตร รับฟังและการแก้ปัญหา 5. รับฟังการแก้ปัญหาจากพื้นที่จริง ลงพื้นที่รับฟังปัญหาโดยตรงจากการเกษตร และนี่เป็นถึงหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สามารถทำให้เรารู้ว่า มีปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราไม่รับรู้หรือไม่ และนำมาแก้ปัญหาให้ตรงจุดและตอบโจทย์เกษตรกรมากที่สุด ตัวอย่างผู้นำการแก้ปัญหาทางด้านการเกษตรนะครับ 1. ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน หรืออดีต มอ.เกษตรนะครับ ในการแก้ปัญหา เขาได้ส่งเสริมเกษตรอัจฉริยะ และวางแผน Smart Farming ทั่วประเทศ และนี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ดีมาก เพราะว่า เป็นการ ทำให้เกษตรกรแบ่งเบาภาระ และสามารถจัดแจง การทำงานในฟาร์มของเขาได้ ผลลัพธ์และผลกระทบ เกษตรกรมีข้อมูลการวางแผนที่แม่นยำมากขึ้น เพราะไม่ต้องมานั่งคาดเดา สามารถใช้โปรแกรมหรือ แอปพลิเคชันในการวางแผนให้เสร็จสรรพได้เรียบร้อยเลย 2. ดร.ทองเปลว กองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตร แนวทางการแก้ปัญหา ขับเคลื่อนโครงการด้วย Handy Sense เซ็นเซอร์ตรวจสภาพแวดล้อมในแปลง ผมว่าอันนี้ค่อนข้างดี เนื่องจากเพราะบางทีเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินออกไปและไปเดินดู ในพื้นที่จริงเราสามารถเช็คได้เลยว่า ขาดน้ำขาดปุ๋ยหรือแสงมากเกินไปอุณหภูมิมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ มีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ ผลลัพธ์ผลกระทบ การลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิต ลดความเสี่ยงจากสภาพอากาศเพราะบางทีสภาพอากาศนี่ก็เป็นตัวปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกษตรกรมีปัญหาเกี่ยวกับผลผลิต อาจจะเป็นด้วยพายุ หรือฝนตกมากเกินไป เราอาจจะสามารถเตรียมการ หรือ ปรับตัวให้ทันกับ สภาพแวดล้อม ได้ดี 3. สุรัตน์ เบญจรงคสกุล นักธุรกิจรุ่นใหม่ แนวทางการแก้ปัญหาก็คือการใช้ IoT AI และโดรนช่วยการเกษตร รายย่อย อันนี้คือตอบโจทย์สำหรับรุ่นใหม่เลย เพราะว่า AI หรือโดรนช่วยหรือ IoT พวกนี้จะสามารถแบ่งเบาภาระไปได้มาก แต่ว่าต้นทุนก็จะแลกขึ้นมาด้วยเพราะว่าโดรน หรือ ค่าแบตเตอรี่อะไรต่างๆ แต่ข้อดีก็คือ ไม่จำเป็นที่ต้องจ้างคนหลายคน มานั่งฉีดยาหรือนั่งทำวาล์ว สปริงน้ำรดน้ำต้นไม้ เพราะโดรนสามารถฉีดพ่นลงมาและ ทำให้สามารถทั่วถึงใบ และผลิตผลของ ผลิตภัณฑ์อันนั้นได้ ผลลัพธ์ผลกระทบช่วยให้เกษตรรุ่นใหม่ปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัล เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ยุคดิจิทัลค่อนข้างที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเรามาก และการปรับตัวนี้อาจจะทำให้สามารถอยู่รอดในยุคเกษตรกรสมัยนี้ได้ บริษัทสยามคูโบต้า แนวทางการแก้ปัญหา ผลิตเครื่องจักรเกษตรอัจฉริยะ และจัดค่าย Smart Farmer Camp และนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากของบริษัทคูโบต้า เพราะว่าเขาถึงจะเป็นคนที่ทำเครื่องจักรสำหรับการเกษตร และเขายังจัดแคมป์เพื่อที่ให้ความรู้คนในพื้นที่นั้น เพราะบางทีเขาอาจจะซื้อมา แต่ว่าอาจจะไม่สามารถใช้เครื่องจักรนั้นให้เต็มประสิทธิภาพได้ และนี่แหละเป็นหนึ่งตัวช่วยที่สามารถทำให้เกษตรกรมีความรู้และความสามารถเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์ส่งเสริมเยาวชนให้เป็นผู้นำเกษตรรุ่นใหม่ ใช่ครับ และนี่ก็คือเพราะบางทีถึงจะเป็นเกษตรรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่รู้ว่าในการทำเกษตรมีอะไรที่ว่าต้องคำนวณคิดถึงหรือวางแผนมั่ง การส่งเสริมการเกษตร แนวทางการแก้ปัญหา ให้ความรู้ฝึกอบรมเกษตรในการใช้เทคโนโลยี และนี่ก็เหมือนโครงการอื่นแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นกรมโดยตรงเลย ก็จะสามารถเจาะจงในแต่ละพื้นที่ได้ดีมากกว่า ผลลัพธ์ก็คือเกษตรมีความรู้ด้านดิจิทัลขึ้นทั่วประเทศ ขอบคุณครับ